วันก่อนที่ส้มไลฟ์ วันก่อนที่ส้มไลฟ์นะคะก็คืออยู่ดีๆก็ตัดไปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะสาเหตุอะไรนะคะ พระอาทิตย์ตกไปแล้วค่ะแต่ทีนี้ยังเหลือแสงของพระอาทิตย์นิดนึงค่ะแสงสวยๆริมบ่อค่ะบ่อยๆเลยค่ะ วันไหนพระอาทิตย์วันไหนท้องฟ้าเปิดนะคะที่นี่จะสวยมากช่วงเย็นสวยกว่านี้ค่ะคุณเจี๊ยบช่วงต้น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 บินอะไรอย่างเงี้ยค่ะส้มก็ได้จากที่นี่เหมือนกันสวยแล้วส้มก็ชอบมาที่นี่ด้วยเพราะว่าลมเย็นสบายวิวสวยอากาศดีค่ะจะเยอะ ถ้าช่วงหนึ่งอะค่ะที่ที่ที่มีนกมาบินเงี้ยเราได้เก็บภาพเก็บภาพวิวถ่ายคลิปอะไรจากตรงเนี้ยสวยมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะสดที่สะพานแดงนะคะพาไปชม ได้ข่าวว่ามีอะไรนะนกนางนวลเหรอเยอะอะค่ะเดี๋ยววันหลังจะพาไปนะคะ พาไปที่ไม่ใช่ส้มนะคะอุบัติเหตุของของคนอื่นนะคะ ก็เลยทำให้รถติดนิดนึงมาถึงที่นี่ช้าก็เลยได้มาไลฟ์ช้า ไม่ใช่ส้มนะคะอุบัติเหตุของของคนอื่นนะคะ ก็เลยทำให้รถติดนิดนึงมาถึงที่นี่ช้าก็เลยได้มาไลฟ์ช้า พวกมาที่นี่ก็ได้เห็นน้องนาคเหมือนกันนะ มันเป็นที่ คือเราก็ไม่ได้เข้าเข้าไปใกล้เขาอะค่ะเขาอยู่ไกลๆจริงตรงนี้มีตัวนาคด้วยนะคะแต่วันนี้น้องไม่น้องไม่ได้ น้องไม่ได้ออกมาให้เราเห็นค่ะ นานๆจะออกมาทีซึ่งหลายครั้งที่โซน เริ่มตกไปแล้วนะคะเห็นดวงเล็กๆด้านหลังไหมคะ วันนี้แสงสวยนะคะมีลมเย็นๆนิดนึงค่ะว่าเน็ตมือถือจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวไลฟ์จะหลุดออกไปอะค่ะ สักครู่นะคะ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาแวะมาทักได้พักผ่อนกับธรรมชาติสวยๆค่ะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะคะ <coughs> เป็นคันบ่อเล็กๆอะค่ะ เริ่มมืดแล้วนะคะทุกคนออกไปแล้วค่ะ วันมาทำลายแล้วแหละเราก็ <coughs> ที่นี่จะค่อนข้าง อากาศดีค่ะแล้วก็มีลมวันนี้ลมน้อยนะคะปกติลมจะแรงกว่านี้ดูสังเกตผมส้มนะคะเห็นไหม เที่ยวชมสถานที่เที่ยวต่างๆในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยค่ะเวลาว่างๆก่อนนะหลังเลิกงานนะคะเพราะส่วนใหญ่ตอนเย็นหลังเลิกงานตานายยายน้อยสวัสดีนะคะพาชมวิวพระอาทิตย์ตกยามเย็นค่ะ ธรรมชาติดีค่ะหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมานะคะเราก็ทาโรงงานหลังคาหมู่บ้านหลังคาตึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยแบบธรรมชาติจ๋าๆเท่าไหร่อะค่ะ วันนี้ก็เลยพามาไลฟ์สดดูแลให้ให้ไม่รกอะค่ะเดี๋ยวน้องงูมานะคะ พาชมบรรยากาศกันค่ะทุกคน รอบๆนะคะ ใครผ่านมาแล้วแวะมาทักทายกันได้นะคะ สวัสดียามเย็นเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้ขอมาไลฟ์สดนอกสถานที่นิดนึงนะคะสวัสดีทุกคนค่ะไปอะค่ะ ส้มมาถึงที่นี่เช้าเพราะว่า มีรถติดนิดนึง แถวสหกรณ์จ่าอีทสองครั้งแล้วค่ะที่ไลฟ์แล้วก็แล้วก็ตัดไปสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะวันนี้พาชมพระอาทิตย์ตกริมบ่อค่ะกับอากาศเย็นๆแบบเดินออกกำลังกายค่ะ อยู่นะสวยอยู่นะคะ แต่ไม่ค่อย เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่นะคะ เดี๋ยวขาตั้งกล้องเราจะขาตั้ง สวัสดีทุกคนนะคะ พาชมพระอาทิตย์ตกแต่ว่าพระอาทิตย์ตอนนี้ตกบ่อยๆเลยค่ะ วันไหนพระอาทิตย์วันไหนท้องฟ้าเปิดนะคะที่นี่จะสวยมากช่วงเย็นสวยกว่านี้ค่ะคุณเจี๊ยบช่วงต้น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 ๆนั้นนะคะเหลือแสงสวยๆอีกนิดนึงค่ะ บรรยากาศริมบ่ออากาศเย็นดีค่ะวันนี้ เย็นเบาๆลมเย็นเบาๆแบบลมน้อยปกติ วันนี้มาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินริมบ่อปลากันค่ะใครผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายกันได้นะคะวันนี้ปกติถ้า มาถึงที่นี่เร็วๆนะคะประมาณห้าโมงนิดๆนะคะจะได้พระอาทิตย์แบบวิวสวยมากเลยท้องฟ้าเป็น สีหลังคาโรงงานอุตสาหกรรมเหมือนกันก็จะไม่ค่อยได้ธรรมชาติแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะพา อย่าโฟกัสที่สิวดูนะสิวใหญ่มากเลยอะพาเตอร์ปิดไว้อะ ฟัน แวะมาคุยทักทายกันได้นะคะพาชมบรรยากาศยามเย็นค่ะริมบ่อคุณแฟนไปจัดการเผาหญ้าอีกแล้วค่ะ ทำให้พื้นที่เรียบ ไม่มีหญ้ารกร้างไม่มีหญ้ารกๆอะค่ะเราจะได้ปลอดภัยจากสัตว์มีพิษทั้งหลายด้วยนะคะ เดี๋ยว มืดหน่อยเราก็ต้องกลับแล้วค่ะไม่มีไฟแล้วยุงก็เยอะมากเพราะว่าค่อนข้างเป็นต้นไม้เยอะๆอะค่ะ ว่าทำแคมปิ้งอ่ะดีมากเลยแบบกางเต็นท์กินหมูกระทะอะไรแบบมันคงจะชิลมากเลยอะค่ะ เพราะว่าที่นี่ลมเย็นเรื่อยๆนะคะทุกคน จริงๆแล้วที่ริมบ่อปลานะคะ ลมที่นี่จะเป็นลมเหนียวๆคล้ายๆลมทะเลเพราะว่าค่อนข้างจะใกล้ทะเลนะคะ จะออกเหนียวๆตัวนิด สวัสดียามเย็นเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้ขอมาไลฟ์สดนอกสถานที่นิดนึงนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยว มืดหน่อยเราก็ต้องกลับแล้วค่ะไม่มีไฟแล้วยุงก็เยอะมากเพราะว่าค่อนข้างเป็นต้นไม้เยอะๆค่ะ นิดนึงค่ะ พาชมพระอาทิตย์กันค่ะนี่นอกสถานที่ เกี่ยถนนแล้วก็ตัดหญ้าค่ะหล่น รถก็เลยเข้ามาได้ เริ่มมืดแล้วนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ ส้มเดินออกกำลังกายค่ะ ด้วยกันค่ะนอกสถานที่ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะเริ่มไปแล้วค่ะเราก็จะไม่เห็นแสงสวยๆแบบนี้แล้วตานายยายน้อยสวัสดีนะคะพาชมวิวพระอาทิตย์ตกยามเย็นค่ะ ธรรมชาติดีค่ะหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมานะคะเราก็ นั่นค่ะ คุณแฟนไปจุดไฟอีกแล้วค่ะทุกคน เห็นไฟไหมคะ เพราะช่วงนี้ที่นี่จะเป็นบ่อค่ะแล้วก็มี มีต้นไม้เนาะไม่ค่อยมีโรงงานแบบโซนบ้านเราโซนบ้านเราก็คือจะได้แค่หลัง ลมเย็นดีค่ะ คือถ้าที่นี่มีไฟนะ ก็สวยนะพระอาทิตย์ตกที่สะพานแดงของสมุทรสาครก็สวยนะคะส้มก็เป็นคนสมุทรสาครแล้วก็เคยไปเคยไปครั้งหนึ่งสมัยนานแล้วก็ไม่ได้ไปนะ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณ อ๋อโอเค สวัสดีค่ะครามสีชมพูสลับกันสวยมากเลยค่ะ หลายๆคลิปหลายๆรูปภาพเกี่ยวกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกมีนกมี น่าจะไลฟ์ได้ไม่นานเพราะว่าอีกสักพักก็จะมืดแล้วค่ะถ้ามืดก็ที่นี่จะไม่มีไฟนะคะแล้วก็ยุงเยอะด้วยค่ะเราก็ต้องรีบกลับมาดูพระอาทิตย์ตกใหม่เพราะว่าวันนี้ตกไปแล้วค่ะ ช่วงต้นๆคลิปได้อยู่แต่ว่าส้มมาถึงที่นี่ช้าวันนี้เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางไม่ใช่แค่ แค่การประสบความสำเร็จเพียงเล็กๆน้อยๆแต่เราเราก็รู้สึกว่าภูมิใจอะค่ะที่เราทำได้แบบนั้น สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรสาครนะคะเดี๋ยววันหลังพาไปวันนี้ขออนุญาตติดไว้ก่อนวันนี้ชมพระอาทิตย์ตกที่ริมบ่อก่อนนะคะ แสงสวยไหมคะ แสงสวยนะวันนี้ ถ้าบางวันที่อากาศมืดคือก็ ไม่ได้บรรยากาศแบบนี้อะค่ะนะ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีเป็นปีที่มีความสุขเฮงๆปังๆ แล้วก็สุขสมหวังกับ แค่การประสบความสำเร็จเพียงเล็กๆน้อยๆแต่เราเราก็รู้สึกว่าภูมิใจอะค่ะที่เราทำได้แบบนั้น แต่ว่าทำแคมปิ้งอะดีมากเลยแบบกางเต็นท์กินหมูกระทะอะไรแบบมันคงจะชิลมากเลยอะค่ะ เพราะว่าที่นี่ลมเย็น สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ